ทำตัวให้น่าสงสารน่าสงสารเพราะว่าเขาจะได้ให้เงินเราอาม่าเหมือนแบบขอทุนขอทุน เราต้องทำตัวให้น่าสงสารเขาไว้อย่ายิ้มดิอย่ายิ้มดิเราต้องน่าสงสารนะวันนี้เราก็จะมาขอทุนนะครับบ้านของเราเนี่ยตอนนี้ลำบากมากนะครับติดหนี้เป็น10
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ล้านเลยนะครับ แล้วก็ อาม่าผมก็ป่วยนะครับตอนนี้เป็นเบาหวานนะครับ ตอนนี้อาม่าก็เป็นเบาหวานอยู่แล้วก็ อาม่าอย่าตลกเลย อาม่าอย่าตลกอย่าตลกนี่เขา ไม่สงสารเราสิ
อืมอืม
อาม่าผมเนี่ยเป็นหลายโรคมากเป็นโรคไตด้วยนะครับ เป็นโรคไตเพราะแกชอบกินเค็มมากแล้วก็อาม่าผม ขาขาดด้วยข้างหนึ่งอันนี้เป็นขาปลอมนะครับ
อุ้ย
เอา ตายให้เขาสงสารเราโอเคได้แล้วมานี่เดี๋ยวขอทุนเขาเดี๋ยวเขาจะให้เงินเราเขาให้เรา1,000อันเนี้ย
อีพังเดียวเองอ่ะเหี่ยวเว้ย
เขาให้เรา1,000
อุ้ย
เราขอเขาไง
要正规网村我打出无毛话，哦，要正规。